สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็มาดูครับ พนักงานจับปลา พนักงานจับปลาชาวบ้านมาจับปลาครับ หรั่งเกรดเดอร์ก็เปิดน้ำ ช่วงสุดท้ายครับ มาดู การจับปลาของชาวบ้านแถวนี้ นู่ ระงู โอ้นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอ้ สวนสนุกเลยครับ นี่การจับปลาสวนสนุก ในเลนนี้ว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีปลานะครับนี่ในในเลนเนี่ย ตักไปก็สักพักปลาหลดก็จะมุดออกมาครับ ปลาหลด เดี๋ยว ดันเลนออกมา นะครับ โดยชาวบ้านเดินวนไปวนมาก็ได้เป็นโลแล้วครับนี่ เดินวน เดินวนเลนตรงที่หรั่งเกรดเดอร์ตักขึ้นนะครับ สุดจัด <laughs> โอ้ ดูสิครับมัน โอ้ มวนคัก <laughs> เล่นตมสนุกสนานกันใหญ่เลยครับ โอ้ปลาแมวของเรา <laughs> ชาวบ้านมาเยอะปลาแมวถอยเลยครับ ปลาแมวซึ่งเป็น แม่บ้านของจานพลก็มาจับปลาด้วย ตรงเสื้อส้มๆเนาะ ถอยเลยครับคนมาเยอะปลาแมวเนาะน่าจะจับไปฉันพอแล้ว <laughs> ฉันได้เยอะแล้วฉันพอแล้วจับไปเลยค่ะ มาดูในต้มนี้ปลาแมว มีปลาหลดหรือเปล่า ช่วงเย็นๆก่อนเลิกงานครับหรั่งเกรดเดอร์ก็จะเปิดน้ำทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ช่วงเย็นๆก่อนเลิกงาน พอขึ้นมาข้างบนนี้เลนไม่เยอะเท่าไหร่ครับนี่ ประมาณห้าสิบเซน เลนก็ประมาณห้าสิบเซน ช่วงเมื่อเช้าช่วงข้างล่างเลนก็จะเยอะหน่อย ปลาหลดกระโดดออกจากบุ้งกีครับเห็นตัวหนึ่งเมื่อกี้ กระโดดออกจากบุ้งกี ไหนไปทางไหนแล้ว น่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ไง เห็นไหมครับหนูในบุ้งกีครับ ปลาหลด ปลาหลดปลาหลด โน่ ตก เอา ให้พี่คนนี้ดีกว่า ไหนล่ะ นั่นไง เอาเทไว้ตรงนี้แหละครับ ใครเดินมาก็ค่อยมาจับเอา ปลาหลด ปลาหลดเยอะครับตรงนี้ เห็นอีกแล้วครับอยู่ข้างล่าง เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว ปลาลด ปลาลดปลาลด แล้วเมื่อกี้อยู่ตรงไหน หาไม่เจอแล้วครับ อ๋อในไง นี่ครับตรงนี้ครับสองตัวแล้ว เอาไว้ก่อนครับ ปลาเยอะจริงครับตรงนี้เออ ปลาหลายๆชนิด ปลาหลายๆชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลาซิว กุ้ง <laughs> เล็กจัดมั้งนี่ ไม่ว่าจะเป็นปลาซิว ปลาขาว ปลาคอ ปลาเค็ง แล้วนี่ปลาอะไร นี่ปลาอะไรครับนี่ โอ้ปลาดุก อันนี้ปลาดุกครับนี่ ตักไว้ตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเลิกงานค่อยลงไปจับ <laughs> เอาใกล้ได้ใกล้ได้เวลาเลิกงานแล้วครับ มาคลิปนี้หลังเกรดเดอร์ก็ขอจบที่นี่ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้การหาปลาต่อไป <laughs> ได้รับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ